สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อ่า วันนี้ผมก็จะมา อ่า ทำ walkthrough ด่าน The Key The Key to Legacy นะครับ หรือว่าที่เป็นด่านกุญแจนะครับ ซึ่ง The Key to Legacy ก็แปลว่าเป็นกุญแจสู่สิ่งที่สืบทอดจากบรรพบุรุษรุ่นก่อนนะครับ ก็อย่างตรงนี้เนี่ยผมขอข้ามไปด่านสองเลยนะครับ อย่างด่านสองเนี่ยก็ใช้วิธีการเก็บสกิล คือเราพยายามเก็บสกิลให้ครบนะครับ คือฆ่าแม่มดทีละตัวแล้วปล่อยให้มันชุบ จากนั้นเนี่ยเราค่อยฆ่าแม่มดสลับไปมาเรื่อยๆนะฮะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้แบบเราสามารถเก็บสกิลได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ต้องเหลือเลือดไว้เหลือประมาณ เก้าพัน นะครับ เผื่อเราโดนตีสองตัวพร้อมกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำประมาณนี้ครับ ทำจนกว่าสกิลเราจะครบ อันนี้เนี่ยผมขอข้ามขั้นตอนในการเก็บสกิลไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะนานมากนะฮะ แล้วแต่ cooldown ของแต่ละคนด้วย ก็ตัวที่ผมใช้เนี่ยก็ตามคือตามตามนี้เลยครับ Mark-II ตัวรวมร่าง ตรงนี้เนี่ยดันดันนี้เนี่ยมันจะดันที่สามนะครับ จะเจอกับ อ่า บาปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็คือเกราะมันหนามากครับ แต่ว่าเลือดมันนิดเดียว เราก็ใช้สกิลของ Mark-II นะครับ เพื่อทำให้แบบเกราะมันลดเหลือนิดเดียว เกราะเป็นศูนย์นะครับ แต่ว่าเราต้องทำประมาณสี่ combo ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ใช้พาราไฟยิงเลยนะดันดาบ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรยากนะครับ คือถ้าเกิดมีตัวตามนี้ ส่วนด่านห้านะครับ ด่านห้าเนี่ยเราจะเจอพาราดินที่แบบมันจะตีประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ ผมก็ใช้พาราน้ำเนี่ยเป็นโล่ป้องกัน อ่า แล้วคือตรงนี้เนี่ยตัวมันเนี่ยจะลดเลือดเองอัตโนมัตินะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดง่ายๆคือเราต้องกันการโจมตีของมันห้า turn นะครับ นะครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็แตกรุนใจไปทีละนิด ทีละนิด ทีละหน่อยนะฮะ ผมคิดว่าแบบ อ่า อย่างถ้าเกิดใครไม่มีพาราน้ำเนี่ย ก็อาจจะใช้เป็นเต่าเขียวก็ได้ อะไรพวกนี้ครับ พวกที่กันการโจมตีอะไรพวกนี้นะฮะ สามารถป้องกันได้ ป้องกันการโจมตีไปเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งใครอยากจะใส่แมงมุมมาสองตัวก็ทำได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับเรื่องนี้ โอเค turn ต่อไปมันจะตายแล้วนะครับ จริงๆ turn นี้เนี่ยเราอาจจะแทบไม่ต้องแตกอะไรเลย แต่ว่าก็ผมก็แตกใจเผื่อไว้ก่อนละกัน โอเค โอเคครับ แค่นี้มันก็ตายละนะฮะ ส่วนด่านที่หกนะครับ ด่านที่หกนี่เราเจอกับศัตรูที่มีโล่ตีก่อน แล้วก็เลือดมันน้อยมากนะครับ ตี แต่ว่ามันตีประมาณ สามหมื่น นะครับ ผมก็ใช้แมงมุม อ่า ปุ๊บ จากนั้นก็หมุนธรรมดาเลยครับ อ่าฮะ โอเค ปึ๊บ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  โอเคครับ เรียบร้อย ต่อมาด่านบอสครับ ง่ายมากครับ ก็คือด่านบอสนี่เราต้องมีตัวยิง skill เพื่อให้มันหายจากการล่องหนนะครับ จากนั้นก็ต้องมีตัวลดเกราะให้มันเป็นศูนย์ ซึ่ง Mark-II เป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลยครับ ก็คือพอรวมร่างปุ๊บ เราก็ใช้ตัวยิง skill นะครับ เนี่ยครับ ปุ๊บ ยิง skill ให้มันโผล่ จากนั้นก็ใช้ skill ของ Mark-II เนี่ย เพื่อทำให้ defense มันเป็นศูนย์ แล้วเราก็แตก rune แค่ประมาณสี่คอม จริงๆ คอมเดียวก็ได้ครับ อ่า คอมเดียวแต่ให้มันถูกธาตุนะครับ ปุ๊บปุ๊บ โอเค จบ แค่นี้เลยครับ ก็คือจริงๆยากแค่การที่จะเลี้ยง skill ในทีมบุกเนี่ยแหละครับ มันจะแบบยากนิดนึง แต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดทำตามที่ผมบอกก็คือเล็งแม่มดทีละตัวเนี่ย คงจะไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ